สวัสดีแฟนบอล Manchester United ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเรื่องราวข่าวสารของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจในรอบวันเพิ่มเติมจากคลิปเมื่อเช้านะครับคลิปนี้มีเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจกันบ้างเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นติดตามรับฟังกันนะครับก่อนที่ไปข้อมูลกันแบบเต็มครับก็ฝากกันเหมือนเดิมครับเรื่องของ Facebook ช่อง YouTube นะครับแล้วก็ฝากกันด้วยในเรื่องของเฉพาะ Facebook Fanpage นะครับผมก็ได้มีการไปลงคอนเทนต์ที่นั่นบ่อยขึ้นนะครับเนื่องจากว่าเรื่องของการทำคลิปเนี่ยไม่ค่อยไหวแล้วนะฮะเรื่องของเสียงอะไรต่างๆนะครับก็จะมีการกระจายเรื่องของคอนเทนต์การอัปเดตเนี่ยไปที่ Facebook Fanpage เยอะหน่อยนะครับแล้วก็ช่องเนี่ยก็จะทำแบบต่อไปส่วนอีกช่องหนึ่งจะเป็นเรื่องของเกี่ยวกับตลาดซื้อขายนักเตะของทุกทีมล้วนๆเลยนะครับก็ฝากกันด้วยแล้วกันนะฮะกับผลงานเพิ่มเติมนะครับโอเคเรามากันที่เรื่องแรกครับก็คือเรื่องของลิซันโดร มาร์ติเนสครับก็ล่าสุดเจ้าตัวกลับมาร่วมทีมอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ไปเตะฟุตบอลโลกแล้วก็มีการพักเบรกกันไปนะครับไปเฉลิมฉลองกับการคว้าแชมป์โลกได้นะครับตอนนี้เจ้าตัวเนี่ยก็กลับมาที่สโมสรแล้วนะฮะทางเว็บไซต์สโมสรรวมไปถึงโซเชียลอย่างเป็นทางการของทางสโมสรก็มีการคอนเฟิร์มเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับก็จะทำให้แนวรับของแมนยูเนี่ยอุดมสมบูรณ์เพิ่มขึ้นนะครับอาจจะขาดบางรายเนาะอย่างเช่นในรายของดาโลนะครับที่ยังมีปัญหาอยู่นะครับแล้วก็ในรายของเดียนเลิฟที่มีอาการป่วยนะครับแต่ว่าดูแล้วเนี่ยไม่น่าจะใช่ปัญหาแหละเร็วๆนี้น่าจะกลับมาพร้อมหน้าพร้อมตากันอีกครั้งหนึ่งกลับมาแบบ full นะแล้วก็อีกหนึ่งกระแสนะครับที่มีการเล่นข่าวกันออกมาเนี่ยก็คือเรื่องของมาร์ติเนสนั่นเองนะครับจริงๆเนี่ยมาร์ติเนสเนี่ยทางเอริกเทนฮากรวมไปถึงทางสโมสรเนี่ยก็ได้อนุญาตให้มาร์ติเนสเนี่ยพักเพิ่มเติมได้อีกสักเล็กน้อยนะครับคอยกลับมาแล้วก็จริงๆมาร์ติเนสเนี่ยจะมีเรื่องของการไปร่วมงานแต่งของนิโคลัส ตาเกียฟิโกนะครับซึ่งเป็นแบ็คหรือว่าแนวรับเพื่อนร่วมชาติอาร์เจนตินานั่นเองนะครับแต่ว่าเจ้าตัวเนี่ยไม่ได้เดินทางไปร่วมงานแต่งนะฮะเนื่องจากว่าเจ้าตัวเนี่ยต้องการโฟกัสหรือว่าต้องการกลับมาที่สโมสรแมนยูเพื่อมาช่วยสโมสรหลังจากนี้เป็นต้นไปเพราะว่าโปรแกรมเนี่ยมันยังมีเตะติดต่อกันแบบต่อเนื่องหลังจากนี้นะครับในช่วงของ Boxing Day นะฮะเรื่องของการไม่ได้ไปร่วมพิธีหรือว่าไปร่วมงานแต่งเนี่ยจริงๆมาร์ติเนสเนี่ยก็อาจจะมีการส่งข้อความหรือว่ามีการโทรหาอะไรก็ตามแต่กันแล้วเรียบร้อยนะครับเพื่อร่วมแสดงความยินดีกันไปแต่ว่าหน้าที่หลักของมาร์ติเนสเนี่ยนะฮะก็คือการต้องมาช่วยสโมสรนั่นเองนะครับเจ้าตัวก็เลือกหน้าที่หลักก่อนนะครับซึ่งมันก็เป็นการแสดงถึงความทุ่มเทอะไรต่างๆนั่นแหละที่มาร์ติเนสเนี่ยต้องการกลับมาช่วยทางสโมสรให้เร็วที่สุดนะครับนะอ่ะโอเคประมาณนี้นะครับนี่คือเรื่องของลิซันโดร มาร์ติเนสที่เอามาฝากกันนะครับส่วนอีกหนึ่งเรื่องราวที่น่าสนใจครับก็โยงมาที่บทสัมภาษณ์ของคริสเตียน เอริกเซนซึ่งนักข่าวเนี่ยก็ได้มีการไปสอบถามเอริกเซนนะครับ2เรื่องก็คือเรื่องของโรนัลโดแล้วก็เรื่องของคาร์ฟอร์ดซึ่งทางคริสเตียน เอริกเซนเนี่ยก็ออกมายอมรับนะครับว่าทุกคนเนี่ยต่างก็เสียใจนะที่โรนัลโดเนี่ยไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของทีมแล้วนะครับแต่ว่า โรนัลโดก็ยังคือตำนานนะแล้วก็ชื่อเสียงของเขาเนี่ยไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนเนี่ยก็ยังเป็นสิ่งที่พิเศษอยู่นะครับซึ่งส่วนตัวของเอริกเซนแล้วเนี่ยเขาก็ยอมรับนะว่าเป็นเรื่องดีนะครับเรื่องที่โชคดีที่สักครั้งหนึ่งเนี่ยได้เล่นร่วมกับคริสเตียโนโรนัลโดในเส้นทางอาชีพการค้าแข้งนะครับสุดท้ายเนี่ยฟุตบอลเนี่ยมันก็ต้องดำเนินการกันต่อไปหรือว่าต้องเดินหน้ากันต่อไปทีมต้องเดินหน้านะครับแล้วก็เราต้องโฟกัสเกี่ยวกับอนาคตข้างหน้านี้นะฮะบรรยากาศในทีมก็ดูดีครับไม่ว่าจะเป็นก่อนฟุตบอลโลกหรือว่าหลังจากฟุตบอลโลกทุกคนเนี่ยกลับมาพร้อมหน้าพร้อมตากันอีกครั้งหนึ่งส่วนในเรื่องของมาคาร์แรชฟอร์ดเอริกเซนบอกว่ามีการกล่าวชมแรชฟอร์ดนะว่าเป็นคนที่พิเศษจริงๆนะครับหลังจากที่ยิงประตูที่ 10 ในฤดูกาลนี้ให้กับ Manchester United ได้นะครับเอริกเซนกล่าวว่าแรชฟอร์ดเนี่ยเล่นได้ดีมากครับโชคดีนะที่ผมเนี่ยยังไม่เคยลงสนามในเกมที่เขาเล่นด้วยฟอร์มที่ไม่ดีมาก่อนเลยผมจะปล่อยให้เขาโชว์ฟอร์มแบบนี้ต่อไปนะครับเขาดูมีความกระตือรือร้นกระฉับกระเฉงมากขึ้นแล้วก็มีความมั่นใจที่ดีขึ้นคุณรู้สึกได้ในตอนที่เขาเนี่ยมีการควบไปด้านหน้านะครับหรือว่าลุยไปด้านหน้านั่นเองนะครับนี่ก็คือเรื่องดีที่ทางเอริกเซนเห็นจากตัวของมาคัสแรชฟอร์ดแล้วก็มีการกล่าวชมนั่นเองนะครับส่วนเรื่องของคาเซมิโร่กันบ้างมุมมองของพอลปาร์เกอร์นะครับซึ่งเป็นอดีตนักเตะของ Manchester United เนี่ยก็ออกมาคอมเมนต์นะฮะว่าดีลในการซื้อคาเซมิโร่เนี่ยเป็นดีลที่คุ้มค่าจริงๆนะครับปาร์เกอร์เนี่ยบอกว่าแผงกองกลางของแมนยูเนี่ยดีขึ้นแบบเรื่อยๆแล้วนะแล้วก็แข็งแกร่งมากขึ้นกว่าเดิมนะฮะเมื่อได้คาเซมิโร่เนี่ยเข้ามาแล้วก็คาเซมิโร่ก็เริ่มที่จะมีการปรับตัวได้ดีขึ้นได้รับโอกาสลงเล่นเป็นตัวจริงแบบต่อเนื่องซึ่งภาพรวมเนี่ยก็ถือว่าคาเซมิโร่เนี่ยเป็นดีลที่คุ้มค่าจริงๆนะครับแล้วก็สถิติหลังเกมของคาเซมิโร่อันนี้ผมเพิ่มเติมให้แล้วกันนะฮะมีข้อมูลกันออกมานะครับหลังเกมเนี่ยคาเซมิโร่เนี่ยสัมผัสบอล104 ครั้งมีการจ่ายบอลแม่นยำ 85% นะครับจ่ายบอลสำเร็จ 74 ครั้งวางบอลยาวสำเร็จ 7 ครั้งนะครับมีการเข้าปะทะชนะถึง 5 ครั้งครับเคลียร์บอล 3 ครั้ง key pass 3 ครั้งดักบอล 2 ครั้งบล็อก 1 ครั้งนะครับทำได้1แอสซิสต์ด้วยกันนะฮะนี่คือข้อมูลที่เพิ่มเติมนะครับเอามาฝากกันด้วยส่วนเรื่องต่อมาครับก็โยงไปที่เรื่องของชัวฟิลิกนะครับมีข้อมูลออกมาเช่นเดียวกันตามข้อมูลจากเดวิดออสตีนนะครับมีการระบุกันออกมานะว่าเรื่องของตลาดซื้อขายนักเตะในการยืมตัวของแมนยูเนี่ยตอนนี้ดูเหมือนว่าชื่อที่ได้ยินที่ดังที่สุดก็น่าจะเป็นการยืมตัวชัวฟิลิกนั่นเองแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยแอตมาดริดเนี่ยต้องยอมลดค่าธรรมเนียมเรื่องของการยืมตัวลงมาหน่อยนะครับเพื่อให้ทางสโมสรที่ให้ความสนใจเนี่ยสามารถคุยกันได้แบบง่ายขึ้นหรือว่ามีการจ่ายเงินที่สะดวกขึ้นนะครับเพราะว่าเราทราบกันดีว่าแมนยูเนี่ยใช้งบประมาณไปเยอะในช่วงซัมเมอร์ก่อนนะครับก็เลยต้องมาประหยัดงบกันหน่อยในช่วงมกราคมแถมทั้งเรื่องวุ่นวายเนี่ยก็คือเรื่องของการเทคโอเวอร์นั่นเองนะครับจุดนี้ก็เป็นจุดสำคัญนะฮะที่ทำให้ตลาดซื้อขายช่วงกลางซีซั่นของแมนยูเนี่ยมันปั่นป่วนแล้วก็เราจะได้เห็นว่า กระแสข่าวเนี่ยก็คือแมนยูเนี่ยสนใจนะแต่ว่ามันก็แบบไม่ได้แบบสนใจแบบในขั้นตอนที่ต้องยื่นข้อเสนอแบบจริงจังเหมือนกับสนใจแล้วก็มีความลังเลเพราะว่ามันต้องมีเรื่องของเม็ดเงินเข้ามาเกี่ยวข้องโดยตลอดนะครับมีเป้าหมายอยู่แล้วแต่ว่าไม่ได้ซื้ออ่ะพูดกันแบบง่ายๆนะครับไม่กล้ายื่นก็เลยทำให้แต่ละดีลเนี่ยดูที่จะไปให้สุดแล้วก็ยังไม่สุดสักทีนะครับอย่างเช่นในดีลของกักโปล่าสุดอย่างเงี้ยนะฮะมันก็เลยเป็นกระแสที่วนเวียนกันอยู่ยังหาจุดลงตัวไม่ได้ว่าตกลงแล้วเนี่ยแมนยูอยากได้นักเตะรายใดกันแน่นะครับส่วนข้อมูลปิดท้ายครับก็มากันที่เรื่องของคิมมินแจนะครับมีรายงานจากตุโตเมกาโต้ครับก็มีการเปิดเผยว่า Manchester United เนี่ยสนใจคว้าตัวคิมมินแจนะแนวรับของนาโปลีในช่วงซัมเมอร์ปีหน้าเข้ามาก็แบบต่อเนื่องขึ้นแบบเรื่อยๆนะสำหรับคิมมินแจกับทางแมนยูนะครับแต่ว่าแนวรับรายเนี่ยก็เป็นที่สนใจของเปแอสเชยูเวนตุสอินเตอร์มิลานด้วยนะที่ก็จับตามองฟอร์มการเล่นของนักเตะรายนี้แบบใกล้ชิดนะครับส่วนเรื่องของเม็ดเงินเนี่ยก็ว่ากันว่าเจ้าตัวเนี่ยมีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่50ล้านยูโรเลยก็ว่าได้นะครับก็รอติดตามกันนะฮะในเรื่องของกระแสข่าวนี้นะฮะแต่อย่างที่ผมบอกไปครับเรื่องของการเสริมเซนเตอร์ในช่วงเร็วๆเนี่ยแมนยูไม่ค่อยมีข่าวเลยนะฮะเพราะฉะนั้นก็ยังตัดไปก่อนนะครับตอนนี้แมนยูจะลงตลาดในเรื่องของแนวรุกซะมากกว่าแล้วก็พวกแบบตำแหน่งแบ็คขวาซะมากกว่านะครับโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้หมดแล้วนะครับนี่คือเรื่องราวของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ